เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับ ChickyNJ อีกครั้งวันนี้ภารกิจของเราก็คือ
ตึ๊ดตึ๊ ดตึ๊ด เอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งนี้
อือฮึ
โดยเป้าหมายของเราก็คือจะต้องมีบ้านหนึ่งหลัง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเพราะว่าอะไรนะชิกกี้
ทุกบล็อกที่เราตีวันนี้จะ drop ของให้เราแบบสุ่ม
ใช่แล้วจ้า
งานเข้าแล้ว ขออธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าโลกใบนี้มันไม่เหมือนโลกใบอื่น ก็คือถ้าเราตีของที่ drop ลงมาจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
เอาเลยไหมตีเลยไหม
เฮ้ย ยกตัวอย่างเช่น
โอ้ยอะไรอ่ะ
ตีหญ้าแล้วออกมาเป็นขนแกะ
อ๋อใช่ใช่แล้วตกใจทำไมอ่ะนี่นี่อันนึง
ทุบดินแล้วออกมาเป็น netherite
ว้าวไม่รู้จัก
เอาแหละ เอ็น เจ พวกเราคงต้องเริ่มจากการหาบล็อกที่เราต้องการก่อน
โอเคจัดไป
ฉันสงสัยว่าต้นไม้ต้นนั้นจะ drop อะไรให้เรากัน
นั่นสิอยากรู้จังเลยอ่ะ
เอาแหละไปลองกันเลย
ไปตีเลยนะ
เฮ้ยรอฉันด้วยเซ
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วดูซิมันจะออกมาเป็นอะไร
โอเคนี่ไหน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 
เอาเฮ้ย
เฮ้ยออกเป็นไม้ธรรมดา
ต้นไม้ต้นนี้เป็นไม้ธรรมดาเฉยเลย
แบบนี้ก็เจ๋งสิ
อย่างน้อยก็มีไม้ใช้
เอาล่ะชิกกี้ฉันขอรวบรวมไม้พวกนี้ก่อนนะ
โอเคเอา
เอ้าไม่ใช่ซะงั้นล่ะ
แล้วใบไม้ล่ะ
โอเคฉันว่าคลิปนี้จบไวกว่าที่คิดแล้วแค่นี้ฉันก็ได้ตัวบ้านกับผมแล้ว
งั้นเราใช้ไม้นี้สร้างบ้านแล้วกัน
เงอก็จริงแต่ว่าจะเรียกไม้ก็ไม่ถูกนะชิกกี้
ต่อไปไม้ขาวนั้นมันจะ drop อะไรให้เรานะ
ไปลุยเลย
ไหนขอดูหน่อยสิ
ตียัง
ตีโย
ตียัง
ก็บอกว่าตีโย
ได้อะไรอ่ะ
ว้าวฉันได้บล็อกเห็ดแล้ว
เห็ดดอกเห็ดไม่เห็ดผมก็เด็ดทุกดอกอะครับโอ้แย่ชะมัดเลยฝนตกสะได้อะเราปักหลักกันตรงนี้เหรอถ้าฝนไม่ตกฉันคิดว่ามันจะสวยมากเลยนะเอาละฉันจะเริ่มสร้างบ้านมาตรงนี้เลยแล้วกันเอามันจากบล็อกที่มีอยู่นี่แหละชิกกี้
ฉัน craft กล่องให้
เจ๋งเลย
ก่อนอื่นเลย เอ็น เจ เราจะเก็บของแต่ละอย่างไว้ชนิดละสาม stack เท่านั้นนะ
โอเคไม่สบายหายห่วง
ต้องจัดเรียงให้ดีไม่งั้นบล็อกท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
อ๋อเก็บให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวฉันเอาที่เหลือไปทิ้งก่อนเอาล่ะที่เหลือก็ทิ้งลงน้ำอย่างนี้เลยอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปแต่อย่าลอยกระทงในแม่น้ำนะสกปรกนี่นะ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 ทิ้งให้หมดเลยทิ้งออกไปให้สุดเหมือนเวลาขี้เลยนะทุกคน
น้องๆครับในชีวิตจริงไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วถ้าใครทิ้งขยะลงแม่น้ำจะให้ผีไปหลอกเลยนะรู้ไว้ซะด้วย
เอาแหละ เอ็น เจ ตัวบ้านจะเป็นสีชมพูเพราะดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
สบมอยาหอสบายมากอย่าห่วงสีอะไรก็ได้เฮ้
เอ็น เจ ฉันว่าสี่เหลี่ยมของเธอมาดูแปลกๆนะ
เป็นไงอ้าวโหยไม่เท่ากันสักนิดนึงทำไมนายไม่เตือนฉันเล่าชิกกี้โอ้ยใส่เองเลยเนี่ยคราวนี้ฉันจะต้องมาเริ่มใหม่เลยเนี่ยเห็นไหม
นั่นสิ เอา ฉันเหรอ อยู่ดีๆก็ผิดเฉย
เฮ้ย
พื้นบ้านพวกเราเป็นสีเขียวดูๆไปแล้วก็เปรี้ยวปากอยากกินไข่เจียวใครก็ได้เจียวให้เธอเจียวให้เธอมีแต่ใจใจให้เธอมีแต่เจียวเจียวให้เธอคนใดใจให้เธอคนเดียวเฮ้ย
โอ้ยทำงานหามรุ่งหามค่ำของจริงเลยเช้าแล้วเนี่ย ว่าแต่พระอาทิตย์อยู่ทางไหนอะชิกกี้
อยู่ทางนู้น เอ็น เจ ทางนู้นดวงมันเริ่มเลย
อ๋ออยู่ทางนั้นนี่เองแหมสายตาสั้นเห็นอะไรก็สว่างไปหมดเลย
ว้าวบ้านเราดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว
ฮึบฮะชับ ฮะชับ
เอ็น เจ
อ๋อแน่นอนฮึบ
งั้นเดี๋ยวฉันจะไปขุดบล็อกเพิ่มนะ
อ้าวโอเค ฝากด้วยนะชิกกี้แล้วไม่ต้องรีบกลับมาเข้าใจไหม
โอเคได้เลยเอ๊ะยังไงนะเอาละเริ่มจากดอกไม้สีเหลืองนี่ก่อนเลยละกันอะไรเนี่ยแท่นตีเหล็กเหรอไม่เอาหรอกไปดีกว่า ว้าวนั่นดอกไม้สีแดงจะ drop อะไรนะโอ้ดินเหรอ เอ็น เจ เอาดินไหม
อ๋อดีเหรอเฮ้ยไม่เอาอะมีอันอื่นอีกไหมอะ
อืมเดี๋ยวฉันขอหาเพิ่มก่อนนะไม้นี่จะ drop อะไรกันนะ
จัดไปเลยชิกกี้ได้อะไรแล้วบอกด้วยนะ
อ้าวไม้นี้มันอันเดิมนี่นะเก็บไปเผื่อแล้วกันเผื่อไม่พอ
โอเค
เอาละอันต่อไปดอกสีขาวดูซิจะได้อะไรโอ้ดูเหมือนจะเป็นรั้วหินนะ
อ๋อรั้วเหรอถึงจะเอารั้วมาขังก็ไม่ได้ใจเธออยู่ดี
Sugar Cane drop เป็นบล็อกสีแดงนะ เอ็น เจ
เงยสีแดงเหรอฉันกำลังต้องการเลยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันก็มีอยู่
What อะไรกันเนี่ยดอกไม้สีชมพู drop ฟองน้ำว้าวตรงนั้นมีหมู่บ้านด้วยหวังว่าจะมีของดีๆให้ลองขุดดูนะเริ่มจากลองขุดเจ้าฟางนี่ดูตุ้มเกิดมาเป็นโกโก้ครันช์เอาไม่ใช่มันคืออิฐ
เจ๋ง
บันไดไม้แดง drop มาเป็นบันไดไม้ขาวผ้าเช็ดตัว villager drop ออกมาเป็นอะไรแท้แดนว้าวประตู เอ็น เจ ฉันได้ประตูมา
นั่นมันสุดยอดเลยชิกกี้บ้านเรามีประตูแล้ว
เอาละ เอ็น เจ ฉันกลับมาแล้ว
เฮ้ยนายจะกลับมาแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ฉันมาถึงแล้วด้วย
ช่างมันเถอะอ่ารีบๆกลับมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนะ เอ็น เจ ฉันเจอสิ่งปลูกสร้างประหลาด
ง่านี่ละบ้านของพวกเราเป็นไง
เอ๊ะเจ้านี่คือบ้านของพวกเราเหรอ
เอา
ว้าวแต่ดูดูไปก็เจ๋งดีแฮะสวยจังเลยเธอทำเป็นกระต่ายสินะดูไปดูมาก็คล้ายเธอเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยนายคิดมากไปหรือเปล่าไม่เห็นจะเหมือนตรงไหนเลยก็แค่คล้ายๆ
สุดยอดเลย เอ็น เจ เจ๋งมาก
เฮ้ยนายก็พูดกันไประดับเนี้ยธรรมดา
โอเค
อาชึบเงยเอาตรงไหนต่อดีนะ เอาละ เอาตรงนี้มาละกันปึ๊บนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปสักสี่ถึงห้าบล็อกก็พอแล้วมั้งเนี่ยปูสีขาวมันให้ทั่วเลยเริ่มจากพื้นหลังจากสีแดงก่อนอันหนึ่งสองสามสี่ อันหนึ่งสองสามสี่อืมมันยังไม่ได้เติมตรงนี้อีกสักนิดอืมตรงนี้อีกสักหน่อยอืมเอาตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันอืม ทันทะดันทะดันเสร็จแล้วบ้านตายของพวกเรา ถ่ายยังเนี่ยชิคกี้
อายุ
เออหมุนอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเจ๋งเลยเอาเสร็จหรือยังเนี่ยถ่ายข้างในบ้านต่อแล้วนายจะหมุนอะไรลักหนาแล้วเนี่ยฮะบอกให้ถ่ายข้างในบ้านได้แล้ว
เอ็นเจเสียงมันเข้า อย่าพูดสิ แป๊บนึง ไป ว้าวในที่สุดก็เสร็จออกมาสวยมากเลยนะเนี่ยเอาแหละ เอ็น เจ ทำอะไรอยู่นะ
จันกำลังเข้าสู่บริการยะฝากหัวจะอ้าวชิกกี้มาแล้วเหรอ
เอ็น เจ ภายในเป็นยังไงมั่งโอ้ว้าวโอ้โหน่าอยู่มากเลยนะ เอ็น เจ
ก็ทำได้ตามที่ของที่มีเนี่ยนะมันก็ได้ประมาณนี้แหละ
อืมเท่านี้ก็ดูหรูมากแล้วนะดูสิ
โอ้ยนายนี่ก็ชมเกินไป
มีทั้งเตียงมีทั้งรูปภาพโอ้เธอเอาบล็อกเห็ดมาใช้เหรอ
ใช่แล้วเป็นไงเจ๋งเปล่า
เจ๋งสุดยอดเลยนี่คงเป็นเตียงนอนเธอและนั่นคงเป็นเตียงนอนฉันสินะ
อืมใช่แล้ว
เจ๋งโอ้ฉันชอบสวนดอกไม้ในบ้านนะ เอ็น เจ
กินหอมลาเวนเดอร์
หอมสุดๆไปเลยว้าวเอ๊ะทำไมตู้ฉันมันเล็กกว่าตู้เธอล่ะ เอ็น เจ
ฮะโอ้ยนายคิดมากไปหรือเปล่าโอเคโอเคจริงๆแล้วพื้นที่นายมันมีอยู่แค่นี้ แหมนิดหน่อยเองอย่าคิดมากเลย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะสิ
อืม
ใช้ได้อยู่นะ
ขอแค่ไม่เอาชีวิตรอดภารกิจก็สำเร็จหมดแหละ
เก่งมากเลย เอ็น เจ
อ่าแน่นอนแน่นอนชมอีกชมอีกโอเคโอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ใช่แล้วกดเลย
เอาล่ะวันนี้พอเท่านี้ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบุย
พรุ่งนี้ตอนสี่โมงเย็นนะครับทุกคน
ใช่แล้วสี่โมงเย็น บ๊ายบุย